สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเองกิติพจน์แล้ววันนี้เราจะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นกันอีกแล้ว เย้เฮ้เฮ้ตบมือตบมือเย้ กระโดดกระโดด เย้ สุดยอดไปเลยวู้ ที่นี่ที่ถ่ายใหม่ซึ่งดูเป็นส่วนตัวที่สุดแล้ว เออข้างล่างเออไม่มีอะไรหรอก เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ กูดูแป๊บนึงอ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว หัวข้อที่ สองการแนะนำตัวการรู้จักกันเป็นครั้งแรกต้องเป็นประโยคพื้นฐานที่ใช้ทักทายกันเมื่อพบกันเป็นครั้งแรก ฮาจิเมโมมะชิตะชิเตะ ฮาจิเมมะชิเตะ ชิตะครับพี่น้อง ยินดีที่ได้รู้จัก อันนี้ต้องพูดเวลาที่เขา บอกว่าเขาชื่ออะไรเข้าใจไหม โดโซโย โรชิคุโอเนไง ชิมัสขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย อันนี้พูดตอนไหนก็ได้ที่อยากพูด การฝากเนื้อฝากตัวอาจจะใช้คำ อาจจะใช้คำ กล้าๆหน่อย อาจจะใช้คำ ที่สองหรือว่าใช้คำที่หนึ่ง ก็ได้ แต่เอาจริงๆนะใช้คำที่สองนั่นแหละเออดีอะ เฮ้ยขยับสิ ทำไมมันไม่ยอมขยับอ่ะพัด โอ้ยที่ถ่ายใหม่ ฉันจะมาถ่ายตรงนี้ ถ่ายตรงนี้แหละเยี่ยม โอเคเริ่มกันต่อเลย อีกฝ่ายก็กล่าวฝากเนื้อฝากตัวกลับว่า โคเจียโคโซ ทางนี้ก็เช่นกันนะ ดีดนิ้ว ตัวอย่างบทสนทนา ฮาจิเมะมาชิเตะยินดีที่ได้รู้จักครับ ฮาจิเมะมาชิเตะวะตะ วะตาชิวะฮายะ วะตาชิวะคิราโยชิคา เงะเดส ยินดีที่ได้รู้จักครับผมชื่อว่าคิราโยชิคาเงะครับ วาตาชิวะ วาตาชิวะคิระโยชิคาเงะเดส ผมชื่อ คิระ โยชิคาเงะครับ อันนี้สำคัญมาก โดโซโยโรชิคุ โอเนะไงชิมัส ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ใช่ใช่ใช่ ซึ่งมันมีอยู่หน้าแรก ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แล้วเขาไม่เอาหัวมา เออ ช่างมันเถอะ โคจิระโคโซ โดโซ โดโซโยโรชิคุ ทางนี้ก็เช่นกันขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ เข้าใจไหม การบอกชื่อ เมื่อพบกันเป็นครั้งแรกคำถามแรกที่จะต้องถามนั่นก็คือ Your name is เออไม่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  คุณชื่ออะไรในภาษาญี่ปุ่น มีวิธีถามดังนี้ นี้ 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 โอนามาเอะวานันเดสกะ ชื่ออะไรครับค่ะครับ โอเค ต่อไปนะ การบอกชื่อของตนเองจะใช้ว่า วาตาชิวะคิโรโยชิคางิ เดส ต้องเติมเดสลงไปข้างหลังด้วย ผมชื่อ ชื่อ เอ้ย ดอกจันคือประโยคหลักๆ โอนาเมะ ไม่ใช่ โอนามาเอะวานันเดสกะ ชื่ออะไรครับ ถามตอบด้วย วาตาชิวะคิระโยชิคางิเดส ผมชื่อคีระครับ อานาตะวานันไซเดสกะ อายุเท่าไหร่ครับ การบอกอายุจะใช้ว่า วาตาชิวะ วาตาชิวะอิชิจืเดส ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ วาตาชิวะจืมัมเดส ผมอายุ แล้วก็หนึ่ง อิชิ อิชิจืยะคุเซน อิชิมัมจืมัม ผมอายุหมื่นปีครับ จื้อมัมแปลว่าหมื่น บายหาเฟรนไชส์ ขอยืมหลังคาบ้านหน่อยกันแล้วกัน โอ้ ว่าอย่างดี เอาล่ะนะเรามาถ่ายต่อกันเลย เปะเปะเปะปุเปะปุ เมื่อจะบอกอายุจะใช้ว่า ก็อันที่พูดไปอย่างนั้นแหละเออ เมื่อต้องการถามหรือบอกอายุสิ่งแรกที่ต้องรู้คือการนับเลข ซึ่งการนับเลขในภาษาญี่ปุ่นมีหลักการดังนี้ หลักหน่วย หลักหน่วย เซโร เซโร หรือเล เรเป็นรอเรือ เรโร เซโร เร มีคำว่าเซโรกับเร ใช้ได้สองคำ มันแปลว่าศูนย์ อิจิ อิจิ แปลว่า หนึ่ง นิ สอง ซัง สาม ยง สี่ ยง มีชิด้วย จะใช้คำไหนก็ได้ จะใช้ยงชิ หรือจะใช้ชิ หรือจะใช้ยง แต่จริงๆใช้ยงเถอะ โก ห้า โล โลคุ หก ชิจิ เจ็ด นะนะก็เจ็ด ฮาจิ แปด คิว เก้า คุก็เก้า จู สิบ อิชิจู สิบเอ็ด จูอิจิ สิบสอง จูนิ สิบสาม จูซัง สิบสี่ จูยง สิบห้า จูโก สิบ จู ยี่สิบ นิจู สาม ซังจู สี่สิบ ยงจู ห้าสิบ โกจู หกสิบ โรคุจู เจ็ดสิบ นานาจู แปดสิบ ฮาจิจู เก้าสิบ คิวจู นะ ส่วนตัวเลขหลักสิบตัวอื่นๆที่มีเศษ จะมีวิธีนับดังนี้ ยี่สิบห้า นิจูโก ยี่สิบสอง เอ้ย สามสิบสอง ซังจูนิ ห้าสิบสาม โกจูซัง หกสิบสี่ โรคูจูยง แปดสิบเจ็ด ฮะ ฮาจิจูนะนะ นะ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  หลักการการบอกอายุในภาษาญี่ปุ่นมีดังนี้ การบอกอายุในภาษาญี่ปุ่น จะเติมไซ แปลว่าปี ต่อท้ายตัวเลขได้เลย ลงท้ายหนึ่ง ลงท้ายหนึ่งให้ใส่ อิ อิไซ ต่อท้าย เช่น อายุสิบเอ็ดปี จูอิน จูอิไซ อายุยี่สิบเอ็ดปี นิจูอินไซ อายุสามสิบเอ็ดปี ซังจูอินไซ ลงอิไซ ซอ ซอเสื้อ ซอ ซอเสื้อ โอ้ย ซอ ซอโซ่ ลงท้ายด้วยแปดใส่ ฮันไซ ต่อท้าย เช่น อายุสิบแปด จูฮันไซ อายุยี่สิบแปด นิจูฮันไซ อายุสามสิบแปด ซังจูฮันไซ ถ้าเป็นหลักสิบใช้หลักการเดียวกับเลขสิบ เช่น จุนไซ จินไซ สามสิบ ซังจูนไซ ซังจินไซ สี่สิบ ยงจุนไซ ยงจุนไซ เอ้ย ยงจินไซ อายุห้าสิบปี กงจุไซ โกจุนไซ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย จินไซ หกสิบปี โลคุ โลคุ โลคุอะไร จุนไซ โลคุ จินไซ อายุยี่สิบปี จะใช้ว่าฮาตาจิ อานาวานัน อานาตะวันนันไซเดสกะ คุณอายุเท่าไหร่ครับ วาตาชิวะเนนเดซังจูซังไซเดส เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ วาตาชิวะยงจุนไซ เดส ผมอายุสี่สิบปีครับ การบอกว่ามาจากประเทศอะไร โดโคคาระชิมะชิตะกะ มาจากไหนครับ ประเทศ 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 คาระคิมะชิตะ มาจากประเทศ มาจากประเทศอิงลิสุอังกฤษ เอาเป็นว่าเรื่องประเทศจะไว้คลิปหน้ากันละกัน สำหรับวันนี้บทเรียนที่สอง การแนะนำตัวขอจบไปสำหรับวันนี้ สำหรับสิบเอ็ดนาที หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้อะไร